ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาขัดต่อกันรอบเย็นวันนี้นะรอบบ่ายวันนี้พี่คิงยุ่งนิดนึงก็เลยไม่ได้เล่นนะครับนะแต่เมื่อเช้าเปิดมาสวยอยู่ มีกำไรติดไม้ติดมือมันแล้วนะกดเข้ามาจอง2มาอยู่ในช่วง go time พอดีนะครับนะตอนแรกเมื่อกี้นะว่าจะไม่เล่นมาจอง1แต่มันอยู่ในช่วง go time พอดีก็เลยมาลองดูนะครับนะอ่ะโอเคไหมครับนะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาลองเล่นเกมปั่นดูบ้างมาจอง2ช่วงนี้พี่คิงเล่นดูตอนเช้าเห็นแตกกันดีอยู่นะแต่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นรอบบ่ายเลย รอบบ่ายรอบเย็นนี่กูไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นเลยนะก็เลยมาลองเปลี่ยนบรรยากาศดูเผื่อเวลาที่คนไม่เล่นเราอาจจะแตกก็ได้นะช่วงเช้าๆไม่ไปมาไม่ค่อยจ่ายเลยนะแต่ก็ยังวนไปเล่นบ้างแหละแต่ส่วนมากพี่คิงจะเล่นภาคหนึ่งนะไม่รู้ว่าพี่คิงว่าภาคหนึ่งจ่ายดีภาคสองแต่นี้ก็อยู่ในช่วง go time ก็อาจจะช่วยอะไรกูได้นิดนึงก็มั้งนะเผื่อฟลุกอ่ะมา เอามา1,000นี่กำไรจากรอบเช้านะหมดพันนี้ก็ยังเหลืออยู่700นี่วันนี้เรากำไรมาแล้ว1,700ก็ถือว่า แจ่มอยู่ มาลองดูเผื่อได้2เกมวันนี้รอบค่ำเราจะได้ไม่มา กูจะได้ไปทำอย่างอื่น
一点红。
นี่แน่ แต่ช่วงนี้ FC เราบอกว่าภาค2มาดีกว่าภาค1ใช่ไหมพี่คิดว่าภาค1มาดีกว่านะ อันนี้กูก็ยังมีความมั่นใจในส่วนตัวของกูอยู่ว่ามาจองภาค1มาดีกว่าภาค2ไม่รู้ว่าภาค2กูว่าไม่ค่อยเข้าฟรี แต่ภาค1นี่ก็ นี่แน่แม่งเอ้ยนึกว่าจะลงมาแบบ นะ ด่าๆแล้วอาจจะลงมาให้แบบชื่นใจหน่อยอย่างเงี้ยมึงดูร้อนไหมเนี่ย โอ้ไม่ไหวรถเบ็ดรถเบ็ดรถเบ็ด เนี่ย ไม่รู้นะว่าภาค2เข้าฟรียาก ถ้าภาค1นี่อย่างน้อยเข้าไปนี่ก็ยังพอมีแบบ ไม่รู้นะจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เข้าไป 6-7 ครั้งนะ ช่วงนี้เราไปมานะกูก็มาบ่อยอยู่นะช่วงนี้ ก็น่าจะสักเกือบ6 ครั้งแล้วมั้งของทั้งภาค1ภาค2วนๆเนี่ยนะพี่คิงก็ภาค1เข้า free spin ดีกว่าส่วนภาค2ก็ถ้าได้รู้สึกว่าจะได้แตกนอกเนี่ยดอกใหญ่ๆกว่าแต่ก็ไม่ค่อยคำนวณเท่าไหร่นะมึงดูดิ3 ดองบับเข้า13 บาทไอสัตว์โอ้โหวายยังรอ เห็นไหม scatter น้อยจริง แต่เวลาพี่คิงลงเนี่ยพี่คิงลงคลิปมาจอง1เนี่ยนะสังเกตหลายรอบแล้วจะมีคนบอกว่าภาค2มาดีกว่าภาค1ไม่รู้นะ ถ้าภาค2มันดีกว่าภาค1กูจะต้องมีคลิปลงบ้างเพราะส่วนมากคลิปที่ไม่ค่อยได้ตังค์กูก็จะไม่ค่อยลง <laughs> นะมาจอง2นี้นับคลิปได้เลยนะที่กูลงนะเอาจริงนะแม่งแทบไม่ค่อยได้ตังค์เลยสัตว์ อุ้ย
东园一点红。
ฝังเข้าแม่เห็นไหมไอ้เหี้ยช่องเหลือเป็นโหล ไม่เห็นแม้แต่เงาตูด scatter 250แล้วครับ โอ้ เอาไม่มีช่องเลย โอ้เหงาหงอยหงอยเหงา scatter ของเราอยู่ไหนไม่เห็น scatter เลย เนี่ย ตามรอยแล้วสี่รอยแล้ว โบะ กูดูทรงว่าไม่ได้ลุ้นเลยนะเนี่ย
八万
โอ้โห combo ยังไม่มีเลยป่ะครับ เศร้าส้อยเลยวันนี้มันดูคำนวณน้อยมาก
五条。
โอ้โหชิบหาย scatter ก็หายเอา
二条。
เอา ดอกละ100 200วันนี้ไม่เห็นหน้าเลยนะ เอาได้ไหมไม่ได้อีกโอ้โหกูจะยอมใจวันนี้
五条。
โอ้
八万
สุดยอด600แล้ว ยังไม่ได้ลุ้นอะไรเลย600กู
一点红。
โอ้
二条。
เอา80นี่น่าจะเว็บใหญ่สุดแล้วมั้งที่เล่นตอนนี้
三条。
5กลมบับเข้า บับเข้า
五条。
บับเข้ามี5ขีดแม่งไม่มีช่อง3อีก2กลม
五条。
มาดูกัน1,000จะได้ลุ้น scatter สักทีไหมครับ
二条。
โอ้โหเงียบจริงว่ะดู
五条。
5กลมบับ
东园一点红。
มี แม่งเอ้ย5กลมช่องหนึ่งไปขวางอีกแล้ว แม่งเอ้ย
八万。五条。东园一点红。
700แล้วมั้งครับ สุดยอด สุดยอด scatter สุดยอดไอ้เหี้ยไม่ลงจริงๆว่ะเฮ้ย โอ้ หูระเบื่อ
二条。东园一点红。
เนี่ยไม่มีคลิปลงมึงไม่ต้องแปลกใจเลยมึงดูดิ
三条。
เน่าสนิท
二条。
เอา
东园一点红。
เอา โอ้ โอ้โห
二条。
800แล้วปะครับ สุดยอด อืม
二条。
อืม โอ้เราได้บาทหนึ่ง2 บาทเนี่ยนะไอ้เหี้ยไม่ข้าม20 30เลยนะ อืมอืม อืม อืม อืมอืม20
二条。东园一点红。
อืม
东园一点红，东园一点红。
อืมเอา อ่ะอุ้ย อุ้ยสวยโอ้ย500โอ้เอา โอ้โหโอ้โหเจ้า เย็ดโคกดอกนี้700โอ้ โอ้ย หายใจได้ทั่วท้องขึ้นมาหน่อยไหมครับไอ้เหี้ยได้ทุนคืนโอ้โหแต่แม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลยมึงดูคำนวณน้อยมากมึงดูโอ้ดอกเมื่อกี้นี่คือสุดแล้ว เตชะบุญบารมี โอ้ โอ้กูจะร้องอยู่แล้วไอ้สัตว์เหลือ200แล้วเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยบรรยากาศเงียบงัน มึงดูโอ้โหแต่กูเล่นไม่เข้าฟรีจริงว่ะเกมนี้มึงดูเออ นี่กูกดกันมือหงิกอะเนี่ย
二条。
อืม
二条。
ช่องสาม นี่มึงดูกูเปลี่ยนมา4 bet แล้วเนี่ย5 6 7 8 9เนี่ยมึงดู โอ้นี่เป็น200หมดแล้วนะกูกดรวมๆเนี่ย เงียบมากเลยครับอุ้ย เอาแม่งกูไม่เห็นเงาข้างบนเลย scatter กู
东园一点红。
ดูเห็นไหม เหมือนเปรต โอ้ย
东园一点红。
โอ้โหมา2ตัวอีกแล้วมึงไม่ลงมาให้ครบๆไอ้เหี้ยเออ โอ้โห แต่อย่างน้อยเราก็ยังไม่เจ็บตัวมั้งครับโอ้ยดอกเมื่อกี้700นี่คือ สุดยอดกูบอกมึง มันจะเจ็บปวดมากตรงที่เราเข้าฟรียากอยู่แล้วเนี่ยแล้วเสือกถ้าเข้าฟรีแล้วเสือกไม่จ่ายนะ
五条。
โอ้โหมันจะเป็นอะไรที่จี๊ดใจกูมากกูบอกมึงอุ้ยเขียวหนึ่ง ไม่ได้อุ้ยสวยอยู่นี่ดู5ตัว อืม อืม
东园一点红。
บับ
东园一点红。
บับ อือหือ
五条。
บับ อือหือกูกลับไป bet 8ดีกว่ารู้สึก bet 8คำนวณดีกว่าเยอะเลย
二条。
นี่เห็นไหม แหมน่าจะอวยซะหน่อยได้13 บาท
红中。
สองกลมบบเข้าไม่มี อ้าว bet 8กูก็เริ่มเงียบแล้วไหมครับ ไปแล้วอีก300
二条。
โอ้โหสุดยอดมึงไม่คิดจะเข้าฟรีกูเลยนี่
东园一点红，
ไอ้เหี้ยกดจนนิ้วเคล็ด
好。
หายไป300แล้วเนี่ยมึงดู เราเอามาเอง1,000ง่ายๆถูกไหม อ่ะนึกภาพเรามาอุ้ยช่องหนึ่งอุ้ยช่องหนึ่งอย่างสวยลง300โอ้ ดอกนี้สวยจัด โอ้ ไอ้เหี้ยมันจบที่ bet โอ้โหมึงดู จี๊ดใจเลยจี๊ดใจกูเลย เนี่ยเราเอามา1,000เมื่อกี้เราเล่นเหลืออยู่200ใช่ไหม ก็เท่ากับว่ากูกดไป800แล้วมึงนับดูกี่หมุน
二条。
แล้วก็แตกนอกมา700เมื่อกี้ ใช่ไหมแล้วก็หายไปอีก300โอ้กูกดจนมือหงิกไปนะครับ scatter แม่งไม่ลงให้กูจริงมึงดู แต่ยังเจ้าอยู่ ยังเจ้าอยู่ก็ยังโอเค กูว่ามันน่าจะอยู่ bet 8นี่แหละเพราะ bet 8แม่งคำนวณดีสุดแล้วตอนนี้ดอกมัน700 500อยู่ bet 8มาเลย
东园一点红。
เอา บับเข้า30บับเข้า
东园一点红，五条。
มี โอ้โห5คมเอ้ย5ขีด
东园一点红。
สวยอยู่นะ วายคู่ ลงอย่างนั้น มึงว่าเราจะได้เข้าไหมวันนี้ ไม่รู้อะถ้ากำไรเกิน500กูเลิกแล้ว มึงแตกน้อยกู500รอบนึงเร็วแยกย้ายเนี่ย
东园一点
กูเหนื่อยเนี่ยกูกดเมื่อยนิ้วไอ้เหี้ยอ่ะกูลอง auto ก็ได้มา ปกติ auto มันไหลไง ไม่รู้นะว่าเวลาเรากด auto แล้วแม่งไม่ค่อยคำนวณอุ้ย
东园一点红，五条。
อุ้ย มึงดู โอ้โห combo 3ที scatter กูยังไม่ลงให้มึงดูสุดยอด
二条。
Scatter ลูกพ่อเลย5ขีดบับเข้า30แม่งเบา โอ้150
条
มึงว่าเข้าไหม กูว่าไม่เข้าวันนี้นี่กูลุ้นแตกนอกเนี่ยตอนนี้ ใจแม่งอยากกระโดดไปหวด bet 20มากแต่ปัญหาคืออุ้ย อุ้ยวายอุ้ย ได้อยู่ไอ้เหี้ย200อีกนิดนึง มา โอ้ตอนนี้กูหวังกับนอกเดียวเลยไหมครับ นอกยังพอได้นะตอนนี้ มีจังหวะดีดคืนดีดอะไรให้คืนอยู่
五条。
ไหนไม่ต้องหวังวันนี้ scatter กูนี่ไม่หวังแล้วตอนนี้ พ่อมึง30หมุนไปแล้วครับ หัวหยกเขียว เลี้ยวมาแล้ว scatter กูไม่มา <laughs> เหนื่อยใจ โอ้กูเล่นกูเครียดกูเล่นมาจองสองทีกูเครียดทุกทีเลยนะจริง
东园一点红。
บับเข้า อุ้ย ไอ้เจ้ามันไม่ได้แล้ว
东园一点红。
โอ้ ไม่ได้ไปอีกร้อยแล้ว โอ้ สองขีดบับเข้าช่องหนึ่งได้ไหมมีหางๆอยู่ไม่ได้อ่ะ มีเหลี่ยมๆโอ้โห อ่ะขยับไปก้าวหน่อยไป เชื่อยัง มึงเชื่อยังเขายากจริงอุ้ยไอ้เหี้ยเหลี่ยมๆน่าเหลี่ยมลงตรงนี้300-400อุ้ยโอ้เสียดายวายสามตัว เออ เห็นไหม มึงนับดูว่า scatter 2ตัววันนี้กี่รอบแล้ว กูว่าน่าจะเกิน10ลงจนกูท้อคันนี้ อุ้ยสวย อุ้ยสวยไหลไหมไม่ไหลแม่งดอกละร้อย
东园一点红。
อ่ะกูไปลอง bet 10ให้มา ลองสัก150พออย่าโลภเชื่อกูถ้าเราไม่โลภมันจะไม่รูด เดี๋ยวถ้าไปขยับ bet เยอะมึงก็ดูรูดเลยเพราะจังหวะมันไม่จ่ายเนี่ย10 30หมุนเนี่ยเป็นไม่ได้นะกูบอกมึง มึงดูต้นเกมเมื่อกี้ก็ได้เห็นไหม700มันหายอย่างไวอ่ะ บทจะไม่จ่ายอ่ะ สักบับเอ้ยสักบับดอกนี้บับสวยอีกดอกนึงโอ้โหลูกพ่อขอช่อง3โอ้ย ไอ้ยาแล้วช่อง3ลงนี่มึงเอ้ยดอกนี้500กูได้เลิกไปแล้วนะครับแม่งไม่ลง โอ้โห
东园一点红。
มึงรู้ยังทำไมกูถึงเถียงคอขึ้นเอ็นเลยว่าภาคหนึ่งเข้าฟรีดีกว่าเนี่ยเวลากูมาเล่นแล้วก็จะประมาณ feel เนี้ย เข้ายากมากนะครับไม่รู้นะโดยส่วนตัวกูนะมึงดูนะนี่เกิน300หมุนแน่นอนเชื่อกู auto 30 30เมื่อกี้ อุ้ย แม่งเลย ได้ไหมไม่เอ้ย มาเขียวบังแล้วอะ
东园一点红。
โอ้โหโหหยกเขียวสวยอยู่ แต่ได้ไม่ลง อุ้ยสี่ช่องแจมโอ้ไม่เหลือคอมโบเลยโอ้ลายข้างนอกเนี่ยพอเคลียร์หน้ากระดานลายเมื่อกี้ไม่สวยเลย โอกาสจะไหลยากไม่กูดูทรงก็รู้แล้ว ถ้าในกระดานจะมีเหลืองๆบ้างนั่นแหละโอกาสที่จะไหลเป็นวายให้เราดอกใหญ่ๆเพราะเมื่อกี้มันเคลียร์เว็บแรกไปไงมันยังไม่ได้ขึ้น5ให้ใช่ไหม
东园一点红。
โหช่องสองเสียดายไม่มี อุ้ย
五条。
โห scatter หายเลยไหมครับ คราวคราวเงียบหายไป2-3 ปี อุ้ย ดอกนี้โอ้โหเนี่ยดอกแบบนี้เนี่ยดอกแบบนี้กูจะได้ลุ้นเนี่ย3กลมเนี่ย
二条。
5กลมบับเข้า
东园一点红。
2กลม2ที่จะเอาคือ2ขีด โอ้โหยอมใจเลยเพื่อนครับอ้าวเข้าแล้วเว้ย โอ้โห กูกดกันครึ่งชั่วโมงมึงไม่ลงเลยไอ้เหี้ยโอ้พอลงมาก็ไม่มีเสียงไม่มีคุยเลย บับเข้า2กลม ปั๊บ3กลม1ปั๊บ3กลม1 30 บาท ไอ้สัตว์ มึงดูเบ็ด10จ่ายเท่าไหร่บ้างครับ ไปแล้ว5หมุนโอ้ เข้าว่ายากจ่ายว่ายากกว่า โอ้
二条。东园一点红。
เอา สวย วายมี2ขีด ยังมีอะไรมั่ง โอ้โหไหลยังได้อยู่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  อย่างน้อยก็ยังได้400 3หมุนนะครับ ถึงไม่500กูแต่ไม้นี่กูเลิกนะ
五条。
ให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละกูบอกมึงไม่ต้องฝืนนะครับ กูดูทรงแล้วว่ากูจะดันไม่ขึ้น อุ้ย เนี่ยมึงดู โอ้โหยากเย็นแสนเข็นแม่ง600เบ็ด10โอเคมีอยู่120อ่ะกูกดให้120เอา เผื่อแตกนอกแต่ไม่เอาแล้วกูเอา500นี่แหละ ไม่ฝืนแล้วนะครับเหนื่อยกูบอกแล้วมาจอง2เป็นเกมที่กูเล่นแล้วกูเหนื่อย อุ้ย อุ้ย อุ้ยถ้าช่องหนึ่งลง เอาเว้ยยังได้เว้ย ใครทักมาวะเดี๋ยวค่อยคุย แต่ bet 10จริงๆนะ เห็นไหม คือเข้าฟรี bet 10จริงๆแม่งจ่ายสักพันนึงก็ยังไม่น่าเกลียดนะเพราะมึงดูจากการที่กูเล่นแล้วแม่งเข้ายากสัตว์สัตว์แต่ก็ถือว่าไม่จ่ายนะเมื่อกี้600อุ้ยสามคมอุ้ย โอ้โห เอาเว้ยยังไหลได้เว้ย ยังไหลได้เว้ยอุ้ย มีอะไรบ้างวะสองสามกลม5ขีดได้เอาโอ้แม่ง9 บาท อ่ะ80สุดท้ายไหมครับ
二条，二条，
เอา500พอบอกแล้ว ถ้าดันนั้นหมด เชื่อกูว่าหมด
二条，
เกมนี้ไม่ค่อยถูกดวงกับเราเท่าไหร่
二条，
เอา5กลมปั๊บ
东园一点红，
ปึ๊บ ปั๊บหยกเขียวไม่ลง50สุดท้าย เอาฟรีสักทีไหม ไม่มา โอเค500พอแล้วครับ ดีกว่าไม่ได้ บอกแล้วว่าเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่เราเล่นแล้วไม่ค่อย happy เท่าไหร่โดยส่วนตัวพี่คิงเล่นแล้วไม่ค่อยได้ตังค์กับเกมภาค2นะส่วนมากถ้าได้ตังค์จริงไม่รู้ว่าภาคหนึ่งจ่ายดีกว่ายังไงก็จ่ายดีกว่าส่วนเข้าฟรีเนี่ยกูก็ว่าภาคหนึ่งก็เข้าดีกว่านะอ่ะโอเคไหมครับยังดีกว่าเจ็บไหมครับนะยังดียังวันนี้ยังได้กำไร2เกมติด500นะก็ยังถือว่าโอเคอยู่แต่ถ้าถือว่าวันนี้ก็ตึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูกูกดกัน 400-500 หมุนอ่ะเข้าฟรีทีนึงแล้วก็ไม่ได้จ่ายดีด้วยนะอ่ะโอเคไหมครับนะวันนี้น่าจะพักแล้วเดี๋ยวรอบกลางคืนพี่คิงไม่น่าจะมาวันนี้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวก่อนถ้าว่างไม่ว่างก็ว่าอีกทีแล้วกันนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เช่นเคยแม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ